ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหมหมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน วันวันเอาแต่คิดแต่เรื่องกิน อยากกินมันเข้าไป กินให้พุงแตก อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข
เต็มสิบไม่หักครับน่ารักขนาดเนี้ยเวลาเธอยิ้มทีโอ้ยเทคะแนนนี้ทั้งใจอยากจะรู้จักครับทำได้แต่กดไลค์ไม่กล้าจะทักไปว่าทั้งหัวใจมันชอบเธอ
ยิ้มสวยรักเด็กตัวเล็กสเปคฮะเธอแต่งตัวดูเหมาะสมทำร่องนมไม่ห้อยพระพิมพ์ไทยก็ใช้ถูกอันไหนคะอันไหนคะแค่แอบส่องและกดไลค์ก็ใจละลายทุกทีนะหน้าชาปากชาไอ้บ้านคนละเพลงละนั่นใจเย็นของแพนเค้กอินยูเรียก็อยากรู้จักต้องทำไงช่วยบอกไปหน่อยได้ปะถ้าเต็มสิบจะให้ร้อยมันคงไม่น้อยใช่ไหมอ่ะฮะ
เต็มสิบไม่หักครับน่ารักขนาดเนี้ย
ไร ไม่คิดจะมองใครคนไหน ขอแค่เธอคนเดียวได้ไหม
ถ้าหากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญาว่าจะไม่ไปไหนเธอจะรักก็โอเคฉันคิดว่ามันก็ alright เราจะไม่ไปไหนคอยดูแลไม่ห่างหายฉันคิดว่ามันคงดี alright อยากจะมีเธอในใจแต่กลัวเร็วเกินไปแต่เธอก็โดนตรงใจที่มี แต่ฉันไม่คิดว่าผิดอะไร
แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
อืมใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืมดีดี
อืม
เอามาอีกก็ดีนะอืม
อืม
อืม
อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆ
อืมอร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
อืม โอ้ย โอ้ย
อืม
พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากิน
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อฉันน่ะชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปีย
อืมเธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก
ขอประกาศให้ฮู้นับตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปให้ไอ้จำเอาไว้นะว่า น้องสิเอาผัวไหมให้มันใหญ่กว่าเก่าที่บ่สัวคือเจ้าที่เขาหักน้องจริงน้องสิเอาผัวไหมที่บ่ฟันแล้วทิ้งขอคนที่หักจริง น้องสิเอาผัวไหมให้มันใหญ่กว่าเก่าที่บ่สัวคือเจ้าที่เขาหักน้องจริงน้องสิเอาผัวไหมที่บ่ฟันแล้วทิ้งขอคนที่หักจริง บ่สัวคืออาย